ค่ะจากหน้าไพ่นะนี่ก็มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะคะ แล้วก็มีเป็นน้ำนะกรกฎมีนพิจิกลมเมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะอันนี้ครบ12ราศี เลยนะคะแล้วก็เด่นๆมีเป็นวันพุธนะคะคือ Magician นะราศี ก็มีเป็นราศีสิงห์นะ Strength Justice ก็คือตุลนะจากหน้าไพ่นะ1เหรียญนะ เขานะตอนนี้อาจจะไปเริ่ม ต้นอะไรอยู่นะมี งานหรือมีสิ่งใดนะที่เขา กำลังเริ่มต้นเล็กๆอยู่นะเป็นฐานที่มั่นคงอยู่นะประสบความสำเร็จในการ ประมูลงานหรือโปรเจกต์นะหรือได้งานมานะสมหวังนะแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ไปถึงการ ได้เข้าพิธีมงคลสมรสหรือเปล่านะเพราะว่า6ไม้เนี่ยเป็นไพ่ของชัยชนะสมหวังนะเรื่องการงานประสบความสำเร็จแต่สำรับนี้เนี่ยมาเป็นชุดแต่งงานเลยนะมีเกณฑ์ที่จะ ไปแต่งงานแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือเปล่านะเพราะว่ามี1เหรียญนะ Magician นะก็เขามีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะ ทำให้ชีวิตเขาเหมือนเสกได้เลยนะคะหรือคุณก็ได้นะ Magician นี่คือไม่มีอะไรทำไม่ได้นะเป็นคนที่ ฉลาดนะเฉลียวมีปฏิภาณไหวพริบนะแล้วก็อาจจะมีโปรเจกต์ในหัวเยอะนะก็คืองานก็สำเร็จความรักก็สำเร็จนะแล้วก็จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะเหมือนเป็นการเริ่มต้นชีวิตนะการที่มีครอบครัวก็คือการเริ่มต้นชีวิตนั่นเองนะก็จะสมบูรณ์ได้นะ10ไม้นี่เรียกว่าอาจจะเป็นคนที่ลงทุนลงแรงนะในความสัมพันธ์หรือการงานเยอะนะถ้าช่วงนี้นะอาจจะงานเยอะนะเพื่อไปหาค่าสินสอดมาหรือเปล่านะหรือค่าจัดงานเลี้ยงนะ10ไม้นะอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เขาจะเริ่มต้นอะไรสักอย่างหนึ่งนะเขาอาจจะต้องทุ่มทุนสร้างนะลงทุนเยอะอยู่นะ10ไม้นี่คือ มีความที่เรียกว่าหนักเหนื่อยนะพยายามในความสัมพันธ์หรือรู้สึกเยอะกับใครบางคนนะแต่เขาก็ปลายทางเขาแผ่นไปแล้วนะมี3ถ้วยด้วยนะว่าจะต้อง มีข่าวดีมีงานอะไรที่ฉลองกับคุณให้ได้นะ10ไม้นะเขารู้สึกผูกพันแล้วก็มีความรู้สึกกับคุณเยอะนะ depending นะ4เหรียญเขายังมีความ กอดเก็บหวงแหนหวงในความสัมพันธ์นี้นะแล้วก็เสียดายคุณด้วยก็ได้นะคุณเป็นคู่แตกต่างอายุเชื้อชาติศาสนาระยะทางได้นะไพ่ Strength เนี่ยคือผู้หญิงจะโตกว่าผู้ชายนะ 5-10 ปีได้เลยนะหรือไพ่ใบนี้ก็คือสองคนมีความแตกต่างจะ ต้องปรับตัวเข้าหากันนะเป็นคู่ที่เหนื่อยแต่ว่าหนีไม่พ้นกันนะเพราะเป็นคู่นะอันนี้ก็คือส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงจะอยู่เหนือผู้ชายนะนี่ก็คือผู้ชายจะต้องยอมฝั่งผู้หญิงนะเป็นmasculine นะต้องยอมฝั่ง feminine นะก็อาจจะนะเพื่อเมียนะแฟนอะไรก็แล้วแต่นะคนรักก็เรียกว่าอันนี้ผู้หญิงนำนะเป็นคนที่ตัดสินใจหรือว่าทำอะไรก็จะต้องตามใจนิดหนึ่งนะมีความแตกต่างก็ต้องปรับตัวกันนะพ่อบ้าน นะ แล้วก็ justice นะก็ มีความรู้สึกว่าตัดสินใจแล้วนะว่าเลือกคุณเป็นเป้าหมายนะเป็นคู่ครองเป็นครอบครัวนะเขายังรู้สึกผูกพันมั่นคง แล้วก็ครอบครัวน่าจะไปมาหาสู่กันพอสมควรนะรู้จักกันมานานผูกพันกันมานานเกิน10ปี8ปี5ปีนะ10เหรียญก็คือการเงินวางรากฐานสร้างมั่นคงอยู่นะ100,000ถึง10 ล้านนะ justice นะเขาให้ความยุติธรรมกับคุณแน่นอนนะ อะไรที่ลงทุนไปแล้วนะ10เหรียญกับ10ไม้นะ เขาไปไหนไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าเขา มีความรู้สึกกับคุณเยอะเลยนะ10ไม้นะยังไงก็ผูกพันแล้วคุณมีอิทธิพลกับเขานะก็ justice ด้วยนะ10เหรียญนะยังไงก็ปลายทางเป็นครอบครัวอยู่แล้วนะ6ดาบเนี่ยอาจจะเคยมีปัญหาทิ่มแทงกันหรือว่าเคย move on ไปนะแต่สุดท้ายก็ยังไปกันต่อนะยังลงเรือลำเดียวไปต่อนะ6ดาบคือ เคย move on ก็จริงแต่ move ไม่พ้นนะปัญหาที่มีก็ยังไม่ทันได้เคลียร์นะก็ต้อง ร่วมหอลงโลงไปด้วยกันต่อนะเพราะว่า Strength เนี่ยตัดกันยากนะเป็นประหนึ่งเสมือนคู่กรรมนะคือ อาจจะมีความขัดแย้งกันบ้างแต่สุดท้ายก็ตัดกันไม่ได้เพราะผูกพันแล้วก็ ยังมีเกณฑ์ที่ยังไงก็ได้ลงเอยอยู่ดีนะหนึ่งไม้นะเขามีความที่เรียกว่าเขาอาจจะมี passion แล้วหลงใหลบางสิ่งบางอย่างในตัวคุณนะก็เลยเสียดายแล้วก็หวงอยู่นะ หนึ่งไม้คือเรียกว่าเป็นอะไรที่เขาเห็นแล้วเขาก็ชอบใจถูกใจหลงใหลเขาชอบบางอย่างในตัวคุณนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรเขาก็ยอมนะก็ถึงยอมทุกอย่างนะแล้วก็มีความรู้สึกหวงคุณอยู่ด้วยนะ Hanged Man นะ ในที่ผ่านมานะหรือบางครั้งก็อาจจะมีการเบรกพักความสัมพันธ์ มีการห่างเว้นระยะห่างกับคุณไปนะในช่วงที่มีประเด็นมีปัญหาทะเลาะกัน แต่สุดท้ายยังไงก็ยังเป็นคุณนะที่ จะยัง ได้มาเรียกว่าอะไรเกี่ยวก้อยคล้องแขนกันนะก็จูงมือกันเข้าประตูไปเลยนะ ประตูงานเลี้ยงงานมงคลอะไรนี่เลยนะสำหรับนี้ส่วนใหญ่จะออกมาเป็น แนว Wedding and Groom นะ Bride and Groom นะก็คือพวก แต่งงานนะนี่เป็นไพ่ประสบความสำเร็จสมหวังไปถึงชีวิตคู่เลยนะ3ถ้วยคือจะมีงานเลี้ยงฉลองรื่นเริงแล้วก็เดี๋ยวจะมีข่าวดีปลายทางนะก็คือกว่าจะฝ่าฟันจนมีวันนี้ได้นะคุณกับเขา ผ่านบททดสอบมาหลายอย่างแล้วนะเคยมีปัญหากันก็มีเคยแยกทางเคยห่างกันก็มีนะเคย move on เว้นระยะห่างไปช่วงหนึ่งสุดท้ายก็กลับมาเหมือนเดิมนะเพราะว่ายัง คงหวงแหนและเสียดายในความสัมพันธ์นี้นะความผูกพันความมั่นคงการงานการเงินนะครอบครัวก็มีความเกี่ยวข้องนะแล้วการเงินก็เหมือนพัวพันกันอยู่ด้วยนะ10เหรียญก็คือการเงินมั่นคงอยู่นะแล้วก็มีความผูกพันกันมานานนะทำให้รู้สึก เยอะนะแล้วก็ตัดกันยากอยู่แล้วนะก็เลยยังไงก็ยังต้อง ได้ลงเอยอยู่ดีนะถ้ายังไม่ได้แต่งงานเดี๋ยวปลายทางได้สมหวังนะ ก็ยังไงเขาก็ justice อยู่แล้วนะเขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณนะชั่งน้ำหนักแล้วนะว่ายังไงก็เป็นคุณนะถึงแม้ว่าที่ผ่านมามันอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะก็จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กันนะ1เหรียญนะรวมๆก็เป็นประมาณนี้ค่ะ